สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากินข้าว ซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้ มีกระดูกหมูทอดนำนะจ๊ะกระดูกหมูทอด ไก่ก็จะเอามาใส่ในนี้ <coughs> กระดูกหมูทอด อุ้ยฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องไอ้ ซุปหน่อไม้ ไก่ก็บ่ได้เอามาใส่นี่หมดดอกจ้ะเดี๋ยวกินบ่หมด ผักก็ไม่มีอะไรมากมาย มีโหระพาพร้อมพี่น้อง อันนี้ก็ฮ้อนๆอยู่ โอ้หิวข้าว <laughs> เดี๋ยวก็สิเอาไว้จังไดจังสิคักพี่น้อง เพียกระดูกหมู ทอดแล้วใหม่ๆเหลืองๆ กับข้าวก็ต้องได้ทำปาร์ตี้ก็ต้องได้ไป <laughs> ได้ยินเสียงอันพัดลมวือวืออัน ถึงต้มมันฝรั่งให้ลูกกับสามีด้วยจ้ะเจ้าของก็กินก่อนเพราะว่า สามีกับลูกบ่ทันได้เลิกบ่ทันได้มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ หมกหม้อหน่อไม้อัน เสร็จใหม่ๆเลยจ้ะเมืองฮ้อนๆพี่น้องหมกใส่หม้อ เพราะว่าบ่มีใบตอง แซ่บ ทำเองแซ่บเอง คุยใส่หมู ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีหลีตัวนี้ <laughs> กระดาษ ขาดไม่ได้กระดาษบูกระดูกหมูทุกคน กระดูกหมูทอด เหลืองๆมักไว้ แซ่บ <laughs> ทอดหลายอยู่เดี๋ยว กินกับตำบักหุ่งมาแล้ว ต้องมีลูกโดด ต้องมีลูกโดด เทิงเฮ็ดกับข้าวเทิงไอ้ <coughs> ภูมิแพ้ขึ้น กระดูกอ่อนด้วยนะจ๊ะ มื้อนี้ไปปาร์ตี้บ้านหมู่พี่น้อง เสียงกระดูกอ่อน มื้อแลงพุ้นล่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว กินข้าวแล้วพุ้นเด้พี่น้องไปปาร์ตี้ ต้นหอม <coughs> ขึ้นดังหินเลย <coughs> อืม อืม เบี้ยว ลองท้องไป เดี๋ยวเมา <laughs> ลองท้องมัดเขากล้องนึงหมดเจ้ เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่ไหนพี่น้อง หมู่ <laughs> มีหลายบ้าน นี่ไปบ้านม่วน แอฟริกา ตั้งแต่สมัยเรียนนำกันพุ่นน่ะ นัดกันหลายเที่ยเราบ่ได้ไปหา ยาก เขาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเป็นคนแอฟริกาอยู่จ้ะแต่ว่าแห่งมีผัวคนนอร์เวย์ มีสามีอยู่นอร์เวย์เก่งภาษาอังกฤษ เป็นครูแปลภาษา มันเป็นครูดอกเป็นแบบว่า เวลานั้นครูก็ให้ไปแปลภาษาอันแอฟริกาเป็นนอร์เวย์เป็นอังกฤษอหย่างแต่มันเก่งหลายภาษา เรียนในห้องมันเก่งเก่ง <laughs> เรียนภาษานอร์เวย์นำกัน แล้วเก่ง มีแกกับหมู่อีกคนหนึ่งล่ะ พอๆเหมือนกันคนไทย <laughs> คนไทยคือกัน ลอกแต่การบ้านกันเด้ บัดนี้การบ้านไก่น่ะก็บ่แม่นไก่เฮ็ดเองเด้พี่น้องแต่ออดเฮ็ดให้ <laughs> โอ้ มาอยู่นี่ก็ได้มาเริ่มเรียนใหม่เหมือนเนาะภาษาก็ได้ เจอลูกโดด เก่งมาแต่ไสอะมาอยู่นี่ก็ได้มานับหนึ่งใหม่คือเก่าพี่น้อง มาเรียนภาษานอร์เวย์ กระดาษเปียงๆ <laughs> กฎของเขาถ้าสิอยู่นี่ก็คือ เรียนให้ครบ600ชั่วโมงภาษานอร์เวย์ แล้วก็ เกี่ยวกับศาสนาพระพุทธศาสนาของเขาประเพณีอีหยังของเขานะพี่น้อง50ชั่วโมงอันนี้ตั้งแต่สมัยใกล้เรียนผุนได้เนี่ยอันตอนนี้ก็บ่แน่ใจว่า เขาเปลี่ยนแปลงหยัง รวมทั้งหมดต้องให้ได้650ชั่วโมง ทำบ่ทันก็ อยู่ประเทศนี้ลำบาก เพราะว่าเขาต้อง ถ้าเขาอยากสอบเอาพาสปอร์ต นอร์เวย์เนาะจ้ะเขาต้อง ผ่าน650ชั่วโมง นี่จ้ะ เรียนภาษา600เรียน เกี่ยวกับ ประเพณีบ้านเขาอย่างซั่นนะ50ชั่วโมงแล้วก็ต้องสอบเด้ ต้องสอบให้ผ่านเอาขึ้นแข็งแท้ ถ้าสิเอาพาสปอร์ตนอร์เวย์เนี่ยต้องสอบให้ผ่าน สอบอันนี้ล่ะ เกี่ยวกับประเพณีบ้านเขานี่ล่ะ เกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับ ทุกอย่างในประเทศนอร์เวย์น่ะพี่น้อง สงครามโลกอหย่างสัก การสอบรอบที่สองผลจะจังได้ <coughs> ปึก สองรอบรอบแรกบ่ผ่าน จังได้พาสปอร์ตนอต แซ่บ กระดูกหมูทอด แข็งอันแข็งกระดูกอ่อน วางไว้ก่อน นี่ก็จะไว้กินอีกเดี๋ยวจะกลับมา ไปบ่เดิกดอก กลับมาประมาณ4 ทุ่ม เพราะว่าอยู่นี่มันนัดกันเป็นเวลาพี่น้อง ปาร์ตี้เริ่มจักโมงจบจักโมงซั่นน่ะเพราะว่าเขาก็มีครอบครัวเนาะมีลูกมีเต้ามีสามี <laughs> จะออดไปครับ เพราะว่าถ้าดื่มเราก็คือขับรถไม่ได้ บ่ไปก็เกรงใจเขาเขาเอิ้นหลายเที่ยดอก จังก็เป็นเทศกาลน้ำละจ้ะปีใหม่ฉลอง ฉลองคริสต์มาส <laughs> อากระดูกอ่อนเนี่ยพี่น้อง เหนียวเดี๋ยว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้า ช่องน้อยๆของช่องแม่ไก่พาแซ่บบ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ ใส่หมู หมู แล้วก็มีหมูทอด ไก่กินหมู หมูกินหมู <laughs> ข้าวเหนียว บ๊ายบายจ้า อีกรอบ